สวัสดีนะครับ อยู่กับผมไม่เข้าเป็นโมเกม วันนี้นะผมจะมาอัปเดตต่อนะครับ จากที่มีคนได้คอมเมนต์จากคลิปที่แล้วมาว่า ให้ลองใช้ดาบสีฟ้าฟ้าดูนะครับ ก็ระหว่างทางกลับเนี่ยผมก็เจอกับ Wandering Trader นะครับแต่ไฟอาร์ของผมมันค่อนข้างเต็มนิดหน่อยนะ ผมก็เลยแลกของกับเขานะ แล้วผมก็กลับมาเอา emerald นะ ผมก็ได้บล็อกมอสมา4อันนะ และผมก็เพิ่งสังเกตนะครับ ว่าในตัวผมเนี่ยมันมีเพชรอยู่7ก้อนนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ใช้อะไรมันดีกว่า คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ในตอนหน้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นหนังติดเชื้อ แล้วก็ระหว่างเดินกลับผมก็ไปเจอขนแกะตกอยู่นะครับ แล้วก็ฆ่าแกะไปด้วยนะครับจำนวนหนึ่ง ก็เรามาครับเตียงกันดีกว่า เพราะเราไม่ได้นอนมาหลายวันกันแล้วนะครับ ก็มาครับเตียงครับเตียงครับเตียงขาวนวล แล้วก็เอามา เตียง แล้วก็หาที่นอน นอนตรงนี้ โอเคนอนได้แล้ว แล้วก็เสื้อเกราะ ruby นี่เหมือนจะอึดมากเลยนะครับเสื้อเกราะ end stone นะครับ หรือว่าผมไม่ได้โดน damage บ่อย แล้วก็ แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมหาอาหารกินแป๊บหนึ่ง ผมเหมือนไม่มีอะไรกินเลยอะ แล้วฟักทองนี่ก็ไม่โตนะครับ ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าทำไมมันถึงไม่โตนะครับ น้ำก็มีอยู่นะครับ เก็บเบอร์รี่ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวฟักทองก็ค่อยมาเก็บทีหลังแล้วกัน โอเคได้อาหารกินละ ก็เราออกไปเก็บเมล็ดข้าวกันดีกว่านะครับ ว่าจะปลูกข้าวนะครับ โอเค ไม่มีแมงมุมด้วย น่าจะเอามาครับเบ็ดตกปลาแล้วก็ตกปลานะครับ เดี๋ยวเล็งมันก่อน critical เลยนะครับนัดเดียว2นัดโอเคได้มา2อัน เดี๋ยวก็ถ้าเหลือที่เหลือก็เอาไปทำธนูนะครับ ตรงแรกตรงนั้นก็มี emerald นะครับ เดี๋ยวค่อยไปขุด เดี๋ยวเราไปหาไม้ตัดกันหน่อยดีกว่านะครับ นั่นแหละ เอาหมาธรรมดา แต่ถ้าผมคิดขวานนี้จะตัดได้เร็วนะครับอู้ตัดเร็วมาก โอเคเดินขึ้นเขาไปสำรวจซะหน่อย เจอถ่านเจอถ่าน อุ้ย อ๋อลืมไปนี่หว่า ตกใจเลยเนาะ เก็บมาเก็บมา ทีนี้จะขึ้นยังไงเนี่ย เอานี้เอานี้ ต่อขึ้นไปได้ปะ น่าจะขึ้นได้อยู่นะ โอเคขึ้นได้อยู่นะครับทุกคน ขึ้นไปขึ้นไป กินไปเยอะ เผื่อเขาก่อนอาจจะเจอเนื้อแกะทิ้งไว้อยู่นะครับ ไม่รู้เหมือนกันน่าจะ parasite มาล่ามั้ง แต่ผมก็ยังไม่เห็น parasite เลยนะ ไก่ไก่ไก่เนื้อไก่ ไก่ มันอุ้ยมีลาด้วย แล้วมายาเกิดเยอะจังเลย อุ้ยอุ้ยตกน้ำเจอน้ำเลยเจอน้ำ ที่เราเจอน้ำนะครับ มันจะเป็นแหล่งน้ำลำธารบริสุทธิ์ บนเขานี่ก็ดูสงบดีนะครับ แล้วคำถามแรกเลยนะคือพวก parasite ไปไหนนั่นเลย โอแกะสีน้ำตาล แล้วก็ไม่ได้ไปฆ่ามันเราไม่ได้ติดธุระกับมันเราก็เดินไปต่อ มีอะไรต่อบ้างไหม ถ่านเดี๋ยวผมกะว่าจะตุนถ่านเอาไว้เยอะนิดหน่อย คำถามแรกเลยนะทุกคนคือพวก parasite ไปไหนหมด หายไปไหนกันหมดเนี่ย นั่นแหละ เฮ้ยเดี๋ยวแล้วบ้านผมอยู่ไหนอะ เอาบ้านหาย เจอละ เจอละแกะติดเชื้อ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกัดแรงมาก ตายไป กัดแรงมากเลยอะ กัดทีนึงแล้วแบบ เหมือนบ้านเราก็น่าจะอยู่แถวๆนี้นะ ใช่บ้านเราน่าจะอยู่ประมาณ แล้วตกลงนี่อยู่ที่ไหนกันแน่เนี่ยตรงนี้เนี่ย เอเมโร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 โดดลงไปให้โดนน้ำ ต่อขึ้นไปหาเอเมโร เอเมโร ต่อขึ้นไปหา โอ้ยโอ้ย sugar cane cane sugar cane ตกจะปะเนี่ย ตกได้ด้วย แต่อย่าตบจะดีกว่า ฟุบ ตบนัดเดียวที่แบบบ้านบึ้มเลย โอเค วัว ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา โอเค อึ๊บอึ๊บ ตกขึ้นมาโอเค ขึ้นมาได้ละได้ emerald มาก้อนเดียวนี่นะ แล้วคือหญ้ามันหายไปไหนเนี่ย เดี๋ยวผมเอาหินออกมาก่อน ก็นะเดี๋ยวเราก็มันจะต่อขึ้นไปเรื่อยๆ ต่อขึ้นไป ต่อสิ ต่อขึ้นเขา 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 ประมาณนี้พอหรือยัง แล้วถ้าผมเดาเดี๋ยวผมกระโดดไปได้ เจ็บนิด เจ็บนิดๆแต่ไม่ได้เจ็บมาก โอ้ไม่นะ โอ้ my god ปิด นั่นแหละทุกคน น้ำมัน แม่น้ำมันจะเป็นแม่น้ำนะครับ ว้าว แม่น้ำแม่น้ำ ก็ตอนที่ผมยังไม่รู้เลยว่าผมอยู่ที่ไหนเนี่ย ว้าว แล้ว อยู่ที่ไหนเนี่ย ที่นี่มันที่ไหน โอ้โห จะหิวตายอยู่แล้ว เบอร์รี่มีแค่7ลูก โอ้โห กินเข้าไป เอเมโลอีกแล้ว ไม่เป็นไร เราทิ้งมันไว้ก่อน ตอนนี้ต้องหาทางกลับบ้านก่อน น่าจะอยู่ได้อีกไม่นานแล้ว อีกไม่นานเราน่าจะกำลังจะตายแล้ว เอา hammer ทุบ เอาบล็อกมา ตกอีก ทุบแบบทุบ gravel ฟุบ ทุบ ทุบตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็บนนี้ โอเค ออกไปได้แล้ว โอ้ทุบแบบแรงมาก วัวก็ยังมีตรงนี้ก็ยังมีนะ เอาง่ายๆก็คือตรงนี้เหมาะกับการสร้างบ้านมากเลยนะ สวยงามมาก emerald อีกแล้ว emerald อีกแล้ว ตกลงนี่มันใกล้บ้านเราหรือเปล่าเนี้ย ไม่นะ เดี๋ยวนะ ผมว่าต้องไปทำตามสัญญาที่ผมให้ว่าไม่ใช่เหรอ แต่ก่อนอื่นนะต้องหาบ้านให้เจอก่อน แถวนี้ก็ emerald เยอะเกิน เก็บกลับไปหน่อยสักเม็ดสองเม็ดไม่น่าจะเป็นไร ลงไปลงไป ปุ๊บ ปุ๊บลงไปลงไปฟึบโอเค แล้วก็น่าจะกระโดดไปได้แล้วป่ะ ปุ๊บฟึบ ชึบ มา ปุ๊บโอเค โดดดึง เกือบแล้วเกือบแล้วฟึบเข้าไปขอโทษ ติดมือไม้ติดมือไป ทุบทุบสิเออ โอเค redstone hammer โอ๊ย โอเคเฉียด จุ๊บ แล้วอีกกองหนึ่งเหรอ อีกกองหนึ่งเหรอ โอ้จะมืดแล้วเอ๊ะตรงนี้ต้องใช่แน่ คิดว่าเราจะต้อง ทางกลับ แล้วก็มาเจอเลวีนนะครับโอ๊ยโอ๊ย ตกอีกแล้ว my god อะไรนะโอ้โหหินงอกหินย้อย แล้วผมจะออกไปจากตรงนี้ยังไงเนี่ย จะดึกจะเดือดแล้วเนี่ย หาทางกลับบ้านยังหาไม่เจอ อีกวิธีหนึ่งก็คือเราน่าจะต้องทำอันนั้นจริงๆอะทุกคน ต่อตัวขึ้นไปเรื่อย แล้วก็มองหาบ้านก่อนที่จะหิวตาย เห็นบ้านไหม นั่นบ้านเราหรือเปล่านั่นน่ะ หนึ่งนะจากสภาพเนี่ยไม่น่าจะใช่ น่าจะเป็นบ่อลาวามากกว่า โอ้โห มีอาหารไหมมีอาหาร มีเนื้อไก่ที่ฆ่าทิ้งแล้ว อย่างน้อยก็ประทังได้ กินเข้าไปโอเค ก็ ย้าย skeleton มันฆ่าเราแล้วกัน บล็อกหมด oh my god แล้วที่นี่มันที่ไหนเนี่ยอยากกลับบ้าน มาตรงนั้นเหมือนมีคนอยู่อะเนาะ ไปหน่อยไหม เสี่ยงหน่อยไหมเราเก่งโคตรอะ ไปเลยเสี่ยง ลงไปเลยลงไปเลย มาจังหวะนี้นะครับ จังหวะนี้ จังหวะนี้ เอาหินออกมาเอาหินออกมา cobblestone cobblestone อะไรออกมาหมด ต่อขึ้นไป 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 น่าจะมีหมู่บ้านอยู่มั้ง ปึ๊บ โอเค ขึ้นมา อุ้ย ใครยิงผม โอ้โห จะฆ่ากันให้ตายตรงนี้เลยเหรอ อย่าเพิ่งมา ไม่ดี โอเค สเกลตกไปแล้ว สเกลตกไปแล้ว โอเค มีสองตัว มุ่งหน้าไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราเจอเอง นั่นไง ต้องใช้แน่ๆ โอ้ยหิวข้าว โอ้โห อะเฮือ ทรมานเหลือเกิน จะตายแล้ว โอ้โห sugar cane กินไม่ได้ เดินทางต่อไป อย่างน้อยก็ขอให้เป็นหมู่บ้าน ขอให้มีอาหาร ขอให้อยู่รอดต่อ เฮ้ย มันมีสิทธิ์ นั่นตัวอะไรนั่นนะ โอ้ my god สเกล ไม่เอา ไม่เอาสเกลครับ ไม่เอา ขอโทษครับ ขอโทษ ขอโทษ ไม่เอา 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 ไม่เอาสเกล หมู่บ้านใช่ไหม หมู่บ้าน หมู่บ้านทุกคน เย้ เราเจอหมู่บ้าน ขออ่าน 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 บีทรูท บีทรูท โอ้โห มีสเกลยังจะดักอีกเนาะ ผมจะกินข้าวดีๆ ขอบีทรูท ขอบีทรูท บีทรูท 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 เอาบีทรูทมาให้กิน บีทรูทกินเข้าไป กิน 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 โอเค โอเค เริ่มมีแรงแล้ว เริ่มมีแรงแล้ว อย่างน้อยจะต้องจดพิกัดให้ได้ อันนี้อะไร potato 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 เอาหมด อะไรเอาหมดแล้วตอนนี้ กินให้หมดแล้วเนี่ย กินเข้าไป กิน กิน โอเค กินให้หมด กินให้หมด อย่าให้เหลือ กินให้หมด กินให้หมด กิน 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 เดี๋ยวฟักทองเก็บพรุ่งนี้ ปลูกคืนด้วย ปลูกคืน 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 กิน กินให้หมด กินให้หมด กินให้เลือดมันเต็มก่อน โอเค เริ่มได้แล้ว เริ่มได้แล้ว เริ่มคึกแล้ว เริ่มคึกแล้ว อย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละ จะรอดละ จะรอดละ กินเข้าไป กินต่อ อย่าหยุด อย่าหยุด creeper โอ้โห เรียบร้อยอิ่ม ไม่นะ เกิดเหตุฉุกเฉิน ตาย โอ้ my god เฮ้ย กลับบ้านเลย กลับบ้านเก่าเลยเนาะ ได้ potato มานิดหน่อย เอา potato ไปลงปลูกแทนแล้วกันนะ ให้เมล็ดฟักทองมีไหม Pumpkin seed อะ pumpkin ไม่มี pumpkin seed สวยแล้ว ไม่เป็นไรบนดินตรงนี้ปลูกมันฝรั่งเอง อย่างน้อยยังดีกว่าไม่มีอะไรกินแล้วเนาะ หาข้าวกินแป๊บ ปึ๊บอุ๊ยอุ๊ยโอ้โหโดนเบอร์ดี้ที่ไม่ my god โอ้โหโอเค นั่นตัวอะไร เอ๊ะ Enderman ป่ะนั่น ขอตบหน่อยถ้าเป็น Enderman โอเคแต่ผมจะบอกนะว่าผมตายเพราะไอ้ตัวอะไร ผมตายเพราะแมงมุมนะครับ spider ตบ ใส่เดียวกับ Enderman เอาติดน้ำติดน้ำติดน้ำ แดงตายแล้วแหละ ติดน้ำ ตรงหัวน่ะ ตายแล้วใช่ไหม Enderman Enderman ตายตรงไหน ให้เดี๋ยวเองตายตรงไหน Enderman นี่ไง spider ที่ฆ่า ผมจะเอา spider ตายแล้ว Enderman ไปตายตรงไหน บรรยากาศนี่ได้มากเลย ไปครับดาบเถอะ ที่เขาหมายถึงดาบ lapis หรือเปล่านะไม่ใช่ โอเคเรากลับมาดูครับกัน ดาบเล่มสีฟ้า เดี๋ยว Emerald ก็ craft ได้เหรอ Emerald Battle Axe อันนี้น่าจะมี skill แต่ Emerald เขาไม่น่าจะมีเขียว Emerald ด้วย ดาบสีฟ้าใช่ไหม สีฟ้า ดาบฟ้า นี้หรือเปล่านะ lapis sword หรือว่าจะเป็นแร่นี้ น่าจะแร่นี้แหละ lapis sword 7น่าจะหนึ่งฟ้า นะคะ diamond ของ เนี่ยแร่นี้ผมไม่มี ดาบนี้แน่เลยอ่ะ ยังไม่มีแร่มันคือแร่อะไร มีด้วยป่ะนะ นี่มีหนึ่งอัน ruby ได้ปะดาบ ruby มีความสามารถปะ Ruby sword ruby แล้วดาบ ruby ไปไหนนี่ น่าจะมีแล้วมั้งดาบ ruby ดาบ ruby เอา ruby กับ stick มา นี่แล้วก็ stick อันนี้กล่องบนเหรอเนี่ย เดี๋ยวกล่องจะเต็มอีกแล้วเนี่ย วางกล่องตรงไหนต่อดี เดี๋ยวหาที่วางกล่องแบบ อะไรเราขุดไม้เหรอ หนึ่งชุด แล้วก็ สองชุดสามชุด เอาคาแป๊บหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม โอเค เก็บของทุกอย่างที่ได้มาไป อันนี้เลยดูซีได้ซีเบียดรถมาด้วย ได้ซีเบียดรถมาปลูกที่บ้านได้ แล้วก็ได้ธนูมาด้วยโอ้โห ใจดีจริงๆนะเนาะ skeleton ตัวนั้นเนี่ย โอเค ลอง craft ดูเลยแล้วกันนะ ปุ๊บ8 damage เลย ถือว่าแรงอยู่แรงอยู่ มีของแนะนำไหม ไม่มีเหรอ อีกแล้วเหรอ ก็ถ้ามีก็ช่วยแนะนำหน่อยนะว่าดาบไหน โอเคงั้นเราเอาดาบเก็บแล้วกันเพราะแร่เพชรมันหายาก เปลี่ยนเป็นดาบ ruby ที่ขุด ruby น่าจะเก่งกว่าปะ ที่ขุดเพชรเดี๋ยวฝันไปเถอะ ที่ขุดเพชรยังไม่ craft หรอก ยังไม่ใช้เพชรหรอกที่ขุด ruby หก damage ที่ขุดเขาวัดกันที่ damage หรือเปล่า แล้วแบบมี redstone pickaxe damage 3น่าจะแรงกว่าปะ น่าจะดีกว่า เร็วมากทุกคน นี่ดูนะแป๊บเดียวแป๊บเดียว ลองที่ขุด redstone ก็เร็วอยู่ ขุด ruby ปุ๊บปัดเลย เอา เสียบล็อกอีก oh my god เอาที่ขุดเก็บเอาที่ขุดเก็บ เปลี่ยนเป็นที่ขุด ruby ชั่วคราว โอเค EP นี้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ